สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหา Bitcoin ฟรีๆนะครับก็ผมได้รับ Bitcoin เข้ามานะครับถอนเข้าบัญชีของ Binance นะครับแต่ว่ามันก็สามารถถอนได้บัญชีอื่นก็ได้เช่นกันนะไม่ว่าจะเป็น บิทคับ หรือ Stamp Pro หรืออะไรก็ตามก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งนะผมก็ได้ถอนไปอยู่ที่ 0.0000175 นั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับหา Bitcoin ฟรีๆครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะวิธีการหา Bitcoin ฟรีๆนะครับแบบว่าเราไม่ต้องลงทุนนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนๆเข้ามานะครับให้ลองถอนเงินนะครับหรือลองถอนเหรียญ Bitcoin นะครับจำนวนนะครับต่ำที่สุดนั่นเองนะก็คือว่าขั้นต่ำของการถอนของแอปนี้นะครับอยู่ที่ 1,000 ซาโตชินั่นเองนะครับซึ่งนะผมก็ได้ถอนไปอยู่ที่ 1,751 ซาโตชินะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ยอดเงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะก็คือยอดเหรียญเนาะวันที่ 5 เดือนธันวาคม 2564 หรือ 2021 นะครับอันนี้ก็คือเป็นบิลหน้าที่ อีเมลเข้ามานะครับก็ confirm เข้าบัญชีของ Binance นะครับปกติผมจะถอนเข้าบัญชีของ Bitkub นะแต่วันนี้ผมก็ลองถอนเงินเข้า Binance ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับสรุปว่าเข้าจริงๆนั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะหา Bitcoin ฟรีๆนะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันนะครับเพราะว่าแอปนี้นะครับสามารถที่จะเล่นได้บนระบบปฏิบัติการของ Android iOS แล้วก็สามารถที่ทำได้บน iPad แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ทำได้เช่นกันนะครับ และนี่นะครับก็คือประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ถอนเงินจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า cryptotab นั่นเองนะครับก็อันนี้เลยทุกคนนะของล่าสุดนะครับผมถอนไปวันที่ 4 นะวันที่ 4 ธันวาคมนะ 2021 นะจำนวนอยู่ที่ 1,751 ซาโตชินะครับของ Bitcoin นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะผมก็ถอนไปนะวันที่ 28 November ก็คือ28 พฤศจิกายนก็จำนวนอยู่ที่ 46,936 ซาโตชินั่นเองนะครับก็นะครับผมทั้ง2ยอดนี้นะครับผมนำเงินเข้าเหรียญนะครับเข้าเร็วมากเนาะสำหรับของอันนี้นะผมก็ถอนไปเข้าบัญชีของ Bitkub นะครับแต่ว่าอันนี้คือถอนเข้าบัญชีของ Binance นั่นเองนะครับก็นะเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็กดนะครับลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปอยู่นี้หรือคุณจะไปค้นหาใน ส่วนของ Play Store นะหรือของ App Store นะครับหรือจะไปค้นหาในส่วนของ Google นะสำหรับคนที่เล่นบนคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับใครที่จะสมัครผ่านลิงก์ของผมก็ได้เช่นกันนะถ้าใครไม่อยากสมัครก็ไม่ว่ากันนะครับตรงนี้นะก็คือแล้วแต่คุณนั่นเองนะครับโอเคทุกคนนะก็ เดี๋ยวเรานะไปดูนะวิธีการหาเหรียญจากแอปนี้หรือจากเจ้าตัว cryptotab กันนะครับ ในส่วนของการหาเหรียญจาก cryptotab นะก็คือเป็นการขุดนั่นเองนะการขุดนะครับก็คือนะมันขึ้นอยู่กับทรัพยากรของเรานะก็คือตอนนี้คือผมใช้ของโทรศัพท์นะก็คือขึ้นอยู่กับทรัพยากรของเราคือโทรศัพท์นะว่ามันเร็วขนาดไหนนั่นเองนะถ้ามันเร็วนะมันก็จะทำให้การขุดนั่นมันได้เยอะขึ้นนั่นเองนะแต่ว่านะครับถ้ามันช้านะถ้าเครื่องของเราไม่แรงเท่าไหร่นะก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับส่วนตัวนะผมก็ได้รับนะ ในส่วนของแรงขุดนะมาจากการแนะนำนะครับค่อนข้างที่ประมาณ 80-70% นะครับในส่วนของเหรียญที่ผมได้รับมานั่นเองนะถ้าเกิดว่าใครที่เล่นคนเดียวนะครับผมก็แนะนำหรือเปล่าอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่านะคุณนะ จะโอเคหรือเปล่านะเพราะมันต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานหน่อยแล้วก็อย่างที่2ก็คือว่าอาจจะทำให้เครื่องของคุณนั้นนะผมน่าเสื่อมประสิทธิภาพนั่นเองนะฉะนั้นก็คือว่าเท่าที่ผมได้ไปดูนะของคนที่เล่นนะครับคนเดียวโดยที่ว่าเขาไม่ได้แนะนำเพื่อนนะครับเขานั้นนะครับไปใช้ สมาร์ทโฟนนะหลายๆเครื่องนะในการล็อกอินเข้านั่นเองนะผมจำไม่ได้ว่าก็คือ1 ID ของเราก็คือว่าเรานะ1บัญชีของเราสามารถที่จะล็อกอินได้กี่ ID นะถ้าจะไม่ผิดไม่แน่ใจ5หรือว่า10 ID นะผมจำไม่ได้ตรงนี้นะก็คือว่านะเขานะครับก็คือได้ใช้โทรศัพท์ของเขาคือ10เครื่องนะเขาไปซื้อโทรศัพท์ ยี่ห้อนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่ถึงว่าสเปคไม่แรงเท่าไหร่นะแล้วก็ทำการขุดนะเปิด24ชั่วโมงนั่นเองนะแต่ก็คืออันนั้นคือจะกลายเป็นก็ว่าเป็นการลงทุนเพราะว่าเขาต้องไปลงทุนในส่วนของการซื้อโทรศัพท์มาเพิ่มนั่นเองนะครับตรงนี้นะแต่ว่าเขาทำคนเดียวแล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้แล้วก็ได้เยอะได้เร็วแล้วก็ได้เยอะด้วยนั่นเองนะครับผมนะ นะครับอันนี้คือของผมก็คือผมขุดนะกำลังขุดของผมนะตอนนี้อยู่ที่ 10,000 นะเกือบ 10,000 นะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมได้รับสิทธิ์ในส่วนของ คูณ 10 นั่นเองนะเพราะว่าตอนนั้นก็คือ cryptotab ตอนนั้นมันต้องซื้อนั่นเองนะแอปนี้นะผมก็เลยนะใช้เหรียญที่ผมมีอยู่ในส่วนของ Play Store ที่ได้จากแอปนะครับ Google Reward นะครับมาซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำการ Active ตัวเองนะครับก็คือจากคูณ 1 ก็คือเป็นคูณ 10 นั่นเองนะแล้วก็ตอนนั้นคือสามารถที่จะใช้ได้ตลอดชีพตรงนี้นะครับก็เลยโชคดีหน่อยตรงนี้นะก็คือผมก็สามารถที่จะเปิดได้คูณ 10 นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เหรียญอยู่ที่ 545 BTC นะครับจากวันที่ 4 นะวันนี้วันที่ 5 นะก็ผ่านไป 1 วันนะครับก็ทำได้อยู่ที่ 545 BTC นะครับซึ่งนะครับตรงนี้คือไม่ใช่ว่าได้มาจากการขุดของผมคนเดียวนะแต่มาจากการที่ผมนั้นได้แนะนำคนมาเล่นแอปนี้แล้วก็จากการที่เป็น Affiliate นั่นแหละก็คือเป็นการแนะนำนั่นเองเนาะก็คือได้แรงขุดจากเพื่อนๆแล้วก็ได้แรงขุดจากตัวเองมาผสมกันนั่นเองนะครับผม สำหรับคนที่ จะแนะนำนะครับก็ให้เรานะครับมาที่คำว่า affiliate dashboard ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตอนนี้นะผมก็แนะนำไปอยู่ที่ 1,341 นะครับ คนที่ดาวน์โหลดนะตอนนี้ก็ active อยู่ที่ 98 นะครับ กดที่ affiliate dashboard ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับคุณก็ไปทำการ copy นะ copy อยู่ไหนเอ่ย ข้างล่างหรือเปล่านี่นะครับผมนะ มา copy ตรงนี้เลยทุกคนนะ copy แล้วก็ไปส่งนะครับ หรือไม่ก็ไปแปะนะครับบนเว็บไซต์ของคุณเอง หรือไม่ก็ไปแปะบนบล็อกของคุณนะ ก็ ถ้ามีคนนะครับมาสมัครนะครับ ก็สามารถที่จะ ได้นะครับกำลังขุดตรงนี้นะครับ จากเขานั่นเองนะ ซึ่งนะครับทางแอปนะครับ ทาง cryptotab นะเขาก็บอกเองนะก็คือว่าเราสามารถที่จะแนะนำได้คือเป็น cryptotab Affiliate ตรงนี้นะครับ ใครจะสมัครผ่านผมก็ได้หรือไม่ก็จะไม่สมัครผ่านผมก็ได้ นี่คือผมไม่ได้บังคับนะอยู่ที่ความสมัครใจของคุณเองตรงนี้นั่นเองเนาะถ้าคุณสมัครผ่านผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะแต่ถ้าคุณไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนนะไป ดาวน์โหลดแล้วก็ไปเล่นกันนะครับตรงนี้นะคือไปโหลดของตัวเองหรือไม่ก็โหลดผ่านคนอื่นก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คนนะคือมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะทำรายได้กับคุณได้ตรงนี้นั่นเองนะซึ่งนะครับ cryptotab นะสามารถที่จะเปิดได้ในส่วนของ Android นะแล้วก็ iOS นะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็คือมันจะมี Crypto Farm ที่เป็นเข้ามาล่าสุดนะซึ่งผมก็ยังไม่เคยเข้าไปดูนะตรงนี้นะส่วน CryptoTab for Android Lite ตรงนี้ผมก็มีเหมือนกันนะผมมีทั้งสองนะอันนี้ทุกคนนะนี่นะ Lite นะครับแล้วก็ Pro นะผมก็มีทั้งสองตรงนี้ผมก็ดาวน์โหลดทั้งสองนะครับ โอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้นะครับผมนะก็สั้นๆนะครับก็มานะครับมา รีวิวนะในส่วนของการถอนเงินนะขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ 1,000 ซาโตชินั่นเองนะเดี๋ยวผมจะลองกดถอนเงินนะกดที่ withdraw นะตรงนี้นะครับ กดไปนะครับเขาก็จะบอกนะว่าเรานะสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะอยู่ที่ 1,000 ซาโตชินั่นเองนะก็คืออันนี้เลยทุกคนนะ minimum amount is นะ 0.00001 นะครับ BTC นั่นเองนะก็คือประมาณ 1,000 ซาโตชินะครับคุณถึงจะสามารถที่จะถอนเหรียญได้จากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ ลิงก์ของตัวเองได้เลยนะครับ โอเค bye bye เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ